สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิจุธาหวนกาบ ชื่อเล่นน้องนาอิน อยู่ชั้นอนุบาล3ห้อง2ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภรักษ์ขันทอง ชื่อเล่นน้องแทมอยู่ชั้นอนุบาล3ห้อง2ครับ ต่อไปเป็นการแสดงแฟชั่นโชว์ของนักเรียนชั้นอนุบาล2และ3ค่ะ เชิญรับชมได้แล้วครับ
โอกาสนี้ขอเชิญครูแอลนะครับ ช่วยอ่านรายชื่อของน้องๆในชุดแฟชั่นโชว์
คู่ที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิงชยารัตน์สุภาพินทุมีชื่อเล่นว่าน้องปอแก้วนะคะ ห้องอ2/2ค่ะ
เด็กชายธนัทเอี่ยมโอภาสหรือว่าน้องกายห้องอนุบาล2/2ครับ
คู่ที่สองนะคะ เด็กหญิงประภาดาปฐมเนติกุล ชื่อเล่นว่าน้องฟินนะคะ ห้องอ2/4ค่ะ
เด็กชายคุณพัฒน์วิวิชานนท์หรือว่าน้องหมิงห้องอนุบาล2/4ครับ
คู่ที่สามนะคะ เด็กหญิงวชิรฉัตรพงษ์เสนใจ มีชื่อเล่นว่าน้องชะเอมค่ะ ห้องอ2/4ค่ะ
เด็กชายพิพิธพลกิติศรีหรือว่าน้องดีเจห้องอนุบาล2/3ครับ
คู่ที่ 4 นะคะ เด็กหญิงกวิศลาอรุณเลิศพิทักษ์มีชื่อเล่นว่าน้องวิตตี้นะคะ ห้องอ2/4ค่ะ
เด็กชายกสิดิตมั่นโมงหรือน้องชิริวห้องอนุบาล2/1ครับ
I wake up every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep, too deep, too deep.
นี่เราปล่อยตรงนี้
Barbra Streisand.
น่ารักทีเดียว
คู่ที่ 5 นะคะ เด็กหญิงการวีใจสัตว์มีชื่อเล่นว่าน้องกลอย ห้องอ2/2ค่ะ
เด็กชาย คุณวีสุธีวสินนนท์หรือน้อง
I wake up every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems.
คูณ
I wake up just to go back to sleep.
อนุบาล 2/2 ครับ
I act real shallow, but I'm in too deep. And all I care about is sex and violence. A heavy bass line is my kind of silence. Everybody says that I gotta get a grip, but I let sanity give me the slip. I wake up every day is a daydream. Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep. And all I care about is sex and violence. A heavy bass line is my kind of silence. Everybody says that I gotta get a grip, but I let sanity give me the slip. I wake up, I wake up, I wake up, I wake up. Too deep, too deep. I wake up in sex and sex and
คู่ที่ 6 นะคะเด็กหญิงนิชาธิโอชิมะ มีชื่อ เล่นว่าน้องพีนะคะ
I wake up,
ห้องอ2/4ค่ะ
และเด็กชายภูมิสิทธิ์สายสงเคราะห์หรือน้องอาเบิร์ตอนุบาล2/3ครับ
คู่ที่ 7 นะคะ เด็กหญิงพรณชาชัยเรืองศรีมีชื่อเล่นว่าน้องอายห้องอ2/2ค่ะ
และเด็กชายก้าวเอกเมธีโภคพงศ์หรือน้องก้าวเอกอนุบาล2/4ครับ
คู่ที่ 8 นะคะ เด็กหญิงชยานันท์ Limsukon มีชื่อเล่นว่าน้องลูกหยีห้องอ2/4ค่ะ
และเด็กชายวรวิทย์จิติบุญเจริญหรือน้องธันวาอนุบาล2/3ครับ
คู่ต่อไปนะคะ คู่ที่ 9 นะคะ เด็กหญิงพนัสนันท์อัฏฐาวรน้องปังปอห้องอ2/4ค่ะ
และเด็กหญิงพัชยาวรรณสุภลาภหรือน้องทัพทีมครับอนุบาล2/1
Michael Jackson.
แต่ละคนน่ารักมาก
คู่ที่ 10 นะคะ เด็กหญิงทัศพร กุลประการพันธ์น้องอิงอิงห้องอ2/4ค่ะ
และเด็กชายณภัทรนิรันดร์สิทธิรักษ์หรือน้องนิกห้องอนุบาล2/1ครับ
คู่ที่ 11 นะคะ เด็กหญิงพิญญาพัฒน์หานเทิดสิทธิ์มีชื่อเล่นว่าน้องจีจี้ห้องอ2/1ค่ะ
และเด็กชายเตโชดลสุวรรณจันทาหรือน้องปิงฟ้าอนุบาล3/1ครับ
ค่ะ ขอเชิญนาย แบบนางแบบตัวน้อยๆนะคะ มาถ่ายรูปหมู่หน้าเวทีเลยค่ะ การแสดงแฟชั่นโชว์ชุดนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ช่วยแต่งตัวสวยๆให้กับน้องๆนะคะ และขอขอบคุณคุณครูฝึกซ้อมนะคะ คุณครูแอล คุณครูนี้คุณครูนีนะคะ ขอเชิญเด็กชั้น2/1นะคะ ไปพบคุณครูพรนะคะ เตรียมตัวที่จะขึ้นแสดงบนเวทีนะคะ ค่ะ ขอเชิญนายแบบนางแบบตัวน้อยๆนะคะ ไปพักผ่อนก่อนนะคะ
เก่งมากเลยครับ แต่ละคนมีความกล้าแสดงออกนะครับ การแสดงนี้ก็ได้รับการฝึกซ้อมจากคุณครูแอลนะครับ